โรงเรียนประถมนนทรี สังกัดเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากรุงเทพมหานคร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่บนเลขที่ 66/1 ซอยนาวิน ถนนเชื้อเพลิง แขวงช่องนนทรี เขตยานนาวา บริหารงานโดยนายชาตรีนามคุณ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนประถมนนทรี โรงเรียนประถมนนทรีเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 29 คน ข้าราชการและครูบุคลากรชายจำนวน 5 คน ข้าราชการและครูบุคลากรหญิงจำนวน 24 คน มีนักเรียนจำนวน 325 คน จำนวนนักเรียนชาย 148 คน จำนวนนักเรียนหญิง 177 คน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนประถมนนทรีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงโซดาเวนเต้นค่ะ โรงเรียนของเราตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและมหาสมุทร โรงเรียนของเราใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ช่วยลดปัญหาน้ำเสียลงสู่ทะเลค่ะ
อีกทั้งยังมีโครงการคัดแยกขยะในโรงเรียน เพื่อนๆและน้องๆจะช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาดและปลอดขยะค่ะ เช่น มีการคัดแยกขยะ ขยะเปียก ขยะแห้ง ขยะรีไซเคิล แยกขยะที่เป็นพิษ มีกิจกรรมจิตอาสา รณรงค์ช่วยกันเก็บขยะในที่สาธารณะ ในคูคลองและชายหาด
เธอรู้ไหมว่าการปลูกพืชในโรงเรียนก็มีส่วนช่วยอนุรักษ์ท้องทะเลได้เหมือนกัน
แต่การอนุรักษ์ท้องทะเลกับต้นไม้ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยนะ
การปลูกต้นไม้ช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเป็นก๊าซที่มีสัดส่วนร้อยละ 80 ของก๊าซเรือนกระจก ที่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โลกร้อน นักวิชาการด้านทะเลและสิ่งแวดล้อมเปิดเผยว่า ปรากฏการณ์คลื่นความร้อนในทะเล มารีน ฮีทเวฟ อุณหภูมิของน้ำในทะเลจะสูงขึ้นเรื่อยๆ มีผลจากภาวะโลกร้อนโดยตรง
จากกรอบร่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 พลิกโฉมหน้าไทยสู่เศรษฐกิจสร้างคุณค่า สังคมเดินหน้าอย่างยั่งยืน Transformation to High Value and Sustainable Thailand เรื่องทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้จัดทำกรอบเนื้อหาหลักสูตรท้องถิ่น เขตทางทะเลของประเทศไทย และเขตทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนประถมนนทรีมีความตระหนักถึงความสำคัญ และตระหนักถึงคุณค่า การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและมหาสมุทร ซึ่งสามารถนำมาจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการในวิชาต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง เช่น รายวิชาพื้นฐาน และรายวิชาเพิ่มเติม หรือกิจกรรมชุมนุม เพื่อให้นักเรียนตระหนักรู้ถึงความสำคัญของทรัพยากร
โรงเรียนประถมนนทรีของเราจึงอยากเชิญชวนทุกคนให้ช่วยกันอนุรักษ์รักษาทรัพยากรทางท้องทะเล
เพื่อทำให้สิ่งแวดล้อมทางท้องทะเลมีความสวยงามและอยู่คู่กับคนไทยตลอดไปค่ะ
ขอบคุณค่ะ